สมพระธรรมนำหนุนอันสุนทร พระสงฆ์จรเจริญวัตรสิ้นวัตตา ข้าขอน้อมนำไตรรัตน์อุบัติเศียร พระสงฆ์เวียนรักธรรมวัตรตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ส่องใจให้ดวงตา เห็นธรรมาภิสมัยพ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญพระไตรปิฎกยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้วสิ้นเคลือบแคลงสิ้นสงสัย สวมศรัทธาคุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัยแห่งชีวิตตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพอย่างสูง แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระราชวัชรภาณี ประธานสงฆ์ พระมหาด็อกเตอร์เฉลิม ปิยทัสสี ท่านเจ้าอาวาส ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดี สหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้าเตปิทกะโคสิกา นางสาวฐิติรัตน์ ธัญคุณากร เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรมจากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 7 ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวัตร อาฬวกสูตร ว่าด้วยอาฬวกยักษ์ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในภพของอาฬวกยักษ์ เขตเมืองอาฬวี อาฬวกยักษ์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านจงออกมา สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จออกมา อาฬวกยักษ์กล่าวว่า ท่านจงเข้าไป สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สอง อาฬวกยักษ์ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านจงออกมา สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จออกมา อาฬวกยักษ์กล่าวว่า ท่านจงเข้าไป สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สาม อาฬวกยักษ์ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านจงออกมา สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จออกมา อาฬวกยักษ์กล่าวว่า ท่านจงเข้าไป สมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีแล้วผู้มีอายุ แล้วก็เสด็จเข้าไป แม้ครั้งที่สี่อาฬวกยักษ์ได้กล่าวกับพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านจงออกมาสมณะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้มีอายุเราจักไม่ออกไปแล้ว ท่านจะทำอะไรก็จงทำเถิด อาฬวกยักษ์ได้กล่าวว่าสมณะเราจักถามปัญหากับท่าน ถ้าท่านไม่พยากรณ์ตอบแก่เรา เราจักทำจิตของท่านให้พลุ่งพล่านจักฉีกหัวใจของท่าน หรือจะจับที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปยังฝั่งแม่น้ำคงคาข้างโน้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้มีอายุ เราไม่เห็นใครเลยในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ที่จะพึงทำจิตของเราให้พลุ่งพล่านได้ ฉีกหัวใจของเรา หรือจะจับที่เท้าแล้วเหวี่ยงไปยังฝั่งแม่น้ำคงคาข้างโน้นได้ เชิญท่านถามตามที่ท่านต้องการเถิด อาฬวกยักษ์ถามว่า อะไรเล่าเป็นทรัพย์เครื่องปลื้มใจ ที่ประเสริฐของบุรุษในโลกนี้ อะไรเล่าที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ อะไรเล่ามีรสล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวถึงชีวิต ของผู้เป็นอยู่อย่างไรว่าประเสริฐสุด พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าศรัทธาเป็นเครื่องปลื้มใจ ที่ประเสริฐของบุรุษในโลกนี้ ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ ความสัตย์แลมีรสล้ำเลิศกว่ารสทั้งหลาย นักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวถึงชีวิต ของผู้เป็นอยู่ด้วยปัญญาว่าประเสริฐสุด อาฬวกยักษ์ถามว่า บุคคลข้ามโอคะได้อย่างไรเล่า ข้ามอรรณพได้อย่างไรเล่า ล่วงทุกข์ได้อย่างไรเล่า บริสุทธิ์ได้อย่างไรเล่า พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา ข้ามอรรณพได้ด้วยความไม่ประมาท ล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร บริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา อาฬวกยักษ์ถามว่าบุคคลได้ปัญญาอย่างไรเล่า ทำอย่างไรเล่าจึงจะหาทรัพย์ได้ บุคคลได้เกียรติยศอย่างไรเล่า ทำอย่างไรเล่าจึงจะผูกมิตรไว้ได้ บุคคลละโลกนี้แล้วไปสู่โลกหน้า ทำอย่างไรเล่าจึงจะไม่เศร้าโศก พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า บุคคลเชื่อธรรมของพระอรหันต์เพื่อบรรลุนิพพานไม่ประมาทมีความรอบคอบฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา บุคคลผู้ทำการเหมาะเจาะไม่ทอดทุละ ขยันหมั่นเพียรย่อมหาทรัพย์ได้ บุคคลย่อมได้เกียรติยศเพราะความสัตย์ บุคคลเมื่อให้ย่อมผูกมิตรไว้ได้ บุคคลอยู่ครองเรือนประกอบด้วยศรัทธา มีธรรมสี่ประการนี้คือ สัจจะ ธรรมะ ทิฏฐิ จาคะ ละโลกนี้ไปแล้วย่อมไม่เศร้าโศก เชิญท่านถามสมณพราหมณ์เป็นอันมากเหล่าอื่นดูสิว่า ในโลกนี้มีอะไรที่จะยิ่งไปกว่าสัจจะ ธรรมะ ขันติ จาคะเล่า อาฬวกยักษ์กราบทูลว่า ทำไมเล่า ข้าพระองค์จึงต้องถามสมณพราหมณ์เป็นอันมากในบัดนี้ วันนี้ข้าพระองค์รู้ชัดถึงประโยชน์ในภายหน้า พระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงเมืองอาฬวี เพื่อประโยชน์แก่ข้าพระองค์โดยแท้ วันนี้ข้าพระองค์รู้ชัดถึงทานที่บุคคลให้ในที่มีใดมีผลมาก ข้าพระองค์จักเที่ยวจากบ้านไปยังบ้าน จากเมืองไปยังเมือง นอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระธรรม ซึ่งมีส่วนชักนำให้เป็นคนดี ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎก จงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล แด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญ นมัสการพระคุณเจ้า ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ